เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางสาวนิชาพัฒน์อายุ 27 ปี ได้มาแจ้งความรถหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศ คือรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเบเนลลี่สีเทา หมายเลขทะเบียน 9 กท 3553 กรุงเทพมหานคร เหตุเกิดหน้าห้องเช่าอรัญศรีโสพล ถนนสุวรรณสอน กม 2 ฝั่งขวา ตำบลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ต่อมาเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา ได้รับการประสานจากศูนย์ประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ว่าทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประเทศกัมพูชาประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชาได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเบเนลลี่สีเทาไม่มีหมายเลขทะเบียน ตรวจยึดได้ที่บริเวณพื้นที่ตำบลโอบายเจือน อำเภอโอโจโร จังหวัดบันเตียเมียนเจอต่อมา พันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึกได้มอบหมายให้พันตำรวจโทประสิทธิ์ฮะกาว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกพร้อมด้วยพันตำรวจตรีสิทธิพร สวยรูปสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึกไปประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประเทศกัมพูชา เพื่อติดต่อขอรับรถ และได้ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการรับมอบและดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายในการติดตามผู้เป็นเจ้าของรถคันดังกล่าวมารับรถคืนต่อไป